วันนี้นะครับผมมีเครื่องพ่นยุงคุณภาพดีนะครับของ BISON มารีวิวให้ดูนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเอาไอ้เครื่องพ่นยุงโกโลโซนี่ทิ้งไปก่อนนะครับ เวลากดนะครับก็บีบย้ำๆตรงนี้ สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีเครื่องมือดีๆมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับสำหรับหน้าฝนแบบนี้นะครับปัญหาที่เราต้องพบเจอทุกปีเลยนะครับก็คือเรื่องของยุงนะครับผมยุงป่ายุงลายยุงบ้านยุงรำคาญยุงก้นป่องนะครับผมสร้างความเดือดร้อนให้เราทั้งสิ้นนะครับผมเราจะรอให้เทศบาลมาพ่นยุงให้เรานะครับก็ไม่ทันกินนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดการปัญหาของเราด้วยตัวเราเองนะครับวันนี้นะครับผมมีเครื่องพ่นยุงนะครับอย่างดีมาตรฐานนะครับซึ่งใช้งานได้ยาวนานนะครับไม่เหมือนเครื่องพ่นยุงที่ทำจากกระบอกฉีด ฉีดน้ำฉีดปุ๋ยนะครับผมก่อนอื่นดูเครื่องพ่นยุงแบบนี้กันก่อนนะครับที่เราใช้กันนะครับมันทำมาจากกระบอก ฉีดน้ำฉีดปุ๋ยนะครับผมซึ่งมันก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้ในครั้งแรก 2-3 ครั้งนะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับผมมันก็พังนะครับผม สาเหตุที่มันพังนะครับผมเพราะว่าตัวกระบอกฉีดน้ำตัวนี้ซินตัวลูกยางภายในนะครับมันไม่สามารถที่จะทนทานตัวของน้ำมันนะครับน้ำมันดีเซลที่เราใส่ไปผสมกับน้ำยาพ่นยุงได้นะครับผมตัวนี้ทำมาเพื่อฉีดน้ำฉีดปุ๋ยกับต้นไม้เท่านั้นเองนะครับถึงแม้เขาจะให้ลูกยางมาเพิ่มให้ซินมาเพิ่มนะครับแต่ว่ามันก็ฉีดได้ไม่กี่ครั้งนะครับผมแล้วก็พอมันรั่วนะครับมันจะไหลเต็มไปหมดเนี่ยฮะแล้วก็ดีไม่ดีไฟลามลุกนะครับอันตรายนะครับมีสิทธิ์ระเบิดได้นะครับผม แต่ที่นี้นะครับผมมีมาแนะนำนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพ่นยุงอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะนะครับผมไม่ได้ดัดแปลงมาจากเครื่อง ฉีดปุ๋ยฉีดอะไรนะครับเป็นของ BISON นะครับผม BISON ผลิตเครื่องมือคุณภาพนะครับขายใน Global House นะครับผมเป็นแบรนด์ของ Global House นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเครื่องพ่นยุงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ค่อนข้างที่จะดูดีมีมาตรฐานก่อนอื่นเดี๋ยวเอาไอ้เครื่องพ่นยุงโกโลโซนี่ทิ้งไปก่อนนะครับ วัสดุนะครับผมเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกอย่างดีอย่างหนานะครับก็ถือว่าน้ำหนักนะครับ จับพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปเต็มนี่ก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเขาก็ให้สายสะพายมานะ ขวดนะครับไว้ใส่น้ำนะครับตรงนี้ไว้ใส่น้ำสำหรับล้างท่อนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจุดไฟนะครับ ใส่แก๊สเข้าไปตรงนี้แล้วก็เร่งแก๊สตัวปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้ไว้ใส่น้ำยา ฆ่ายุงแล้วก็ตัวน้ำมันที่ผสมกันนะครับผมสำหรับตัวกระบอกนะครับผมทำมาจากตะแกรงสแตนเลสหุ้มนะครับการเราไปสัมผัสกับท่อสแตนเลสด้านในโดยตรงนะครับสำหรับซินต่างๆในนี้นะครับก็ทำมาเกรดน้ำมันนะครับผมเกรดดีเซลนะครับ สามารถใช้ควบคู่กับน้ำมันดีเซลได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับก่อนอื่นนะครับผมเพื่อนๆต้องมีตัวนี้ก่อน เปอร์ดิไซน์250นะครับผมเป็นน้ำยาสำหรับไล่ยุงตัวนี้นะครับผสมกับตัวน้ำมันดีเซลนะครับในปริมาณอัตราส่วนนะครับ1ต่อ100นะครับผมตัวนี้นะครับสามารถฉีดพ่นได้25มิลลิลิตรต่อพื้นที่1ตารางเมตรนะครับผมก็ ขวดนี้นะครับใช้ได้นานอยู่นะครับผสมฉีดได้หลายครั้งนะครับผมซื้อมา2ขวดก็คิดว่าฉีดได้ทั้งปีทั้งฤดูกาลนี้นะครับผมก็ผสมไว้ในขวดนี้ เขย่าให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเติมลงไปในนี้นะครับใน ถังสีเหลืองนี่นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำเปล่าลงไปในขวดสีขาวนี้ก่อนนะครับเพื่อล้างท่อนะครับ ก็ใส่ไปให้เต็มนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเร่งแก๊สนะครับมีบวกมีลบนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ จะได้ยินเสียงแก๊สออกมานะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องปรับตรงนี้นะครับ บิดไปนะครับผมเพื่อให้เป็นระบบของน้ำล้างท่อนะครับ ตรงนี้นะครับผม เราก็ทำการโชกนะครับ โชก นี่นะครับเดี๋ยวผมโชกให้ดู นี่นะครับ ปิดไปก่อน โอเคนะครับก็สาเหตุที่เราต้องใช้น้ำเปล่านะครับในการล้างท่อก่อนในครั้งแรกนะครับก็เพราะว่าเผื่อว่าท่อเนี่ยมีอะไรอุดตันนะครับผมเราก็จะได้ล้างออกไปไล่ลมออกไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการใช้นะครับจะมีคราบเขม่าคราบน้ำมันต่างๆนะครับอุดตันอยู่นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่น้ำมัน ลงไปในถังสีเหลืองนี้แล้วนะครับ ด้านในนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้เวลาเราปั๊มข้างในจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มทำการฉีดไล่ยุงรอบบริเวณบ้านของเราได้เลยนะครับผมวิธีการใช้งานของมันก็คือเวลาเรา ต้องการให้ควันออกนะครับแล้วก็กดตรงนี้ย้ำๆนะครับ กดย้ำๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราต้องกดย้ำๆนะครับ บีบย้ำๆที่มือบีบนี่นะครับ ก็โอเคนะครับผมเวลาปิดเราก็ หมุนปิดแก๊สได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือแก๊สดับแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าต้องระวังนะครับอย่าไปจับนะครับร้อนนะครับโอเคนะครับพอเราใส่น้ำแล้วเราก็บิดตรงนี้กลับนะครับให้เป็นตำแหน่ง แนวนอนแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการปั๊มนะครับ ปั๊มเพื่อให้น้ำมันออกมานะครับ ตอนนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าน้ำมันเดินอยู่ในสายยางนี้นะครับ ที่พุ่งออกมานี่ก็คือ ล้างท่อนะครับสำหรับน้ำมันที่เหลือนะครับก็ให้เพื่อนๆถอดไว้นะครับถอดถังเหลืองนี่ออกแล้วก็ปิดไว้นะครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้ ตัวน้ำมันหกนะครับก็โอเคนะครับสำหรับเครื่องพ่นยุงBISONนะครับแบรนด์ของ Global House นะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็ไปหาซื้อได้ที่สยาม Global House ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับตัวนี้นะครับราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ใช้ได้หลายปีนะครับดีกว่าไปเสียไอ้กระบอกฉีดปุ๋ยฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้นะครับผมตัวนั้นก็เกือบพันนะครับใช้ได้แค่ไม่กี่ทีพังนะครับผมก็ตัวนี้ดีกว่าฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวไว้พบกันต่อไปในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ